ครับพี่น้องผม หลายมื้อครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิปยังคิดฮอดพี่น้องอยู่ครับหั้นยากเวียกครับยากเวียกผมก็ ฝนตกนำยากเวียกงานประจำนำนะครับมันก็เลยบ่ได้มาพบปะพี่น้องปานใดนะครับช่วงนี้ก็ห่างๆไปในคลิปนะครับก็แต่ผมก็ยังเฮ็ดว่าวคือเก่าครับพัฒนาฝีมือเจ้าของครับผมเคยติดแต่ปูนผมก็เลย ลองติดพวกเป็นผ้าเป็นหยังเบิ่งแต่ก่อนผมติดตัวนี้นะครับพาพี่น้องเบิ่งตัวนี้ นะครับตัวเขียวข้างในผมก็ได้ตัวแดงมาตัวหนึ่ง พวกนี้ ทั้งปีกมันนี้154เซน คันผมจำบ่ผิดครับแต่ว่าทั้งสูงมัน160อยู่ครับจากนี้ถึงนี้มัน160กว่าอยู่ นะครับเบิ่งแล้วมันคือตัวใหญ่แต่ว่าความจริงแล้วก็บ่ตัวใหญ่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันสูงมันก็เลยคือมันตัวใหญ่ นะครับแล้วผมก็เฮ็ดรุ่นน้อยครับ รุ่นน้อยผมเฮ็ดไว้หลายผมกำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับเฮ็ดไว้อีกอยู่ครับ เฮ็ดโครงมันไว้แล้วสิเฮ็ดจักได้หลายตัวแหน่เพราะว่า มีพี่น้องถามผมว่า บ่แบ่ง อันไปเล่นหรือจั่งใดบ่นะครับผมก็เลยเฮ็ดไว้หลายๆเบิ่งนะครับว่าพัฒนาฝีมือไปเรื่อยก็เริ่มติดมันก็ตึงอยู่ครับก็เริ่มติดก็เริ่มรู้สึกว่าฝีมือมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยู่ นะครับก็เลยคิดว่า บางที ใกล้ลมใกล้หยังตอนนี้ก็ใกล้สิหน้าหนาวมาแล้วนะครับเทื่อใกล้ๆลมเดี๋ยวสิหาวิธี แบ่งปันพี่น้องไป เล่นเบิ่งก็สิ ตอนนี้ก็ยังอยู่ครับยังบ่ทันแบ่งนะครับเพราะว่าสิมาไล่สิมาพัฒนาฝีมืออีกสิมาไล่เบิ่ง ต้นทุนไล่เบิ่งหยังอยู่แล้วก็วิธีการสิแบ่งพี่น้องอ่ะสิแบ่งจั่งใดสิแบ่งไว้แต่ว่าวบ่หรือว่าสิเอา สนูใส่ให้ไปนำนะครับคือมัน กำลังหาสนูที่มัน ขนาดพอดีกับว่าวอยู่นะครับนี่นะครับ เป็นหยังผมคือบ่ทันแบ่งเพราะว่า ผมก็สิ ลองเบิ่งซะก่อนครับ ว่าวทุกตัวนี่ ผมสิเทสเบิ่งซะก่อนว่ามันสิขึ้นบ่ใส่สนูส่ำนี้หรือว่าใส่ขนาดน้อยเพราะว่าผมสิเฮ็ดสองขนาดนะครับขนาดนี้สิน้อยกว่าขนาดนี้ ว่ามันสิหอบสนูส่ำใดขึ้น นะครับสิแบ่งไว้แต่ว่าวบ่หรือว่าสิ เอาสนูให้มีนำ นะครับก็สิลองมาคิดมาคำนวณเบิ่งต้นทุนเบิ่งหยังมันนำนะครับ ว่านี่ครับซึ่ง พวกนี้ก็ ผมเคยเข้าไปเบิ่งในเน็ต เพิ่นก็ราคามันก็พอควรอยู่นะ ผมนี่ขนาด100ทุกตัวนี่110เซนครับปีกมัน110เซน นะครับ ล็อตนี้นะครับ ล็อตนี้ผม รู้สึกเฮ็ดไว้อยู่5โคมครับแต่ว่าติดแล้ว4ครับพี่น้อง ติดแล้ว4นะครับเฮ็ดไว้5โคมคิดว่าจะได้อีกตัวหนึ่งล็อตหน้าผมก็ตัดไม้ไว้ครับตัดไม้ไว้นี่ครับ ล็อตหน้ามันสิอยู่ราวๆสัก 120ประมาณนั้นนะครับ คือแล้วแต่ไม้เพราะว่าผมเฮ็ดว่าวนี่ ผมสิบ่ไว้กลางข้อผมสิตันข้อพอดีนะครับ ขนาดมันก็เลยบ่ตายตัวนี่ครับ คือถ้าตันข้อมันก็สิห่างกันมันบ่เกิน5เซนหรอกแต่ละรุ่นนี่ครับ ก็เลยมาพิจารณาว่าว่างๆเฮ็ดเบิ่งก็อยากแบ่งปันพี่น้องไปไอ้ สืบสานวัฒนธรรมเบิ่งมันใกล้สิยามลมแล้ว นะครับก็ให้หาช่องทางมันซะก่อนครับพี่น้อง นะครับ ว่าสิแบ่งพี่น้องจั่งใด นะครับ ผมก็สิพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สิ test เบิ่งซะก่อน สิลองใส่หางใส่สนูปล่อยขึ้นมันซะก่อน ทุกโตคันสิแบ่งพี่น้องผมสิ test เบิ่งซะก่อนครับสิบ่ปล่อยไว้เลยนะครับสิบ่แบ่งไปโลดก็สิว่าไปแล้วมันบ่ขึ้นบ่หยังนะครับก็สิลองแบ่งเบิ่งว่าสิแบ่งขนาดนี้ล่ะขนาดนี้ คือสิขนส่งยากขนาดนี้สิเฮ็ดไว้เล่นดอก นะครับ ปีนี้สิเล่นพวกนี้เบิ่งพวกที่ติดถังปูนข้างบน ก็สิเอาไว้ ให้แฟนคลับเทื่อเพิ่นมาเล่นนำนะครับ เห็นแฟนคลับ ผมหลายคนอยากมาเล่นนำอยากมาเบิ่งคันแม่นเพิ่นมาจั่งใดก็ บางทีสิเอารุ่นนั้นให้เพิ่นไปเล่นนะครับฝากเพิ่นไปเล่นไปหยังนะครับให้ขึ้นหาวิธีก่อนนะพี่น้องก็คันผู้ใดสนใจ หน้าหนาวผู้ใดสนใจอยากได้ว่าวไปแล่นไปเล่นไปอนุรักษ์นำกันก็ ลองติดตามคลิปผมเรื่อยๆเด้อครับจั่งใดผมหาวิธี จัดการกับการสิแบ่งได้จั่งใดผมยังสิบอกอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็สิ พัฒนาฝีมือสิเฮ็ดเก็บไว้หลายๆนี่แหละครับ เฮ็ดเก็บไว้หลายๆก่อนก็สิค่อยทยอย test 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 ไปเรื่อยให้ ฝนขาดให้ลมมาเกี่ยวข้าว ผม test แล้วจั่งใดผมยังสิ หาวิธีการแบ่งพี่น้องนะครับก็ถึงว่าช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปจึงขึ้นห้องพี่น้องคือเก่าครับขึ้นฮอดพี่น้องอยากมาหาอยู่เด้แต่ว่า ด้วยภารกิจนะครับมันสิยากแน่ช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้มาพบปะพี่น้องปานใดนะครับคลิปนี้ก็เป็นการ พาพี่น้องมาอัปเดตนะครับว่า ผมคืบหน้าส่ำใดการเฮ็ดว่าวของผมนะครับตัวนี้ก็สิใส่นี่นะครับ รุ่นใหญ่นะครับก็พัฒนาไปเรื่อยครับเฮ็ดสนูเฮ็ดหยัง เฮ็ดว่าวไว้นะครับเบิ่งแล้วก็ ผมคิดว่าพอเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ขี้ร้ายปานใดนะครับคันมีพี่น้องผู้ใดมักจั่งใดหรือบ่มักจั่งใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อครับ นะครับก็ ขึ้นฮอดกันนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งว่าวนะครับจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังเลยผมก็ อยู่ว่างๆก็นั่งเหลาไม้ก็เตรียมไม้มาอยู่กะว่าสิเฮ็ดไว้มันได้จัก10 20 30ตัวบ่จักนะครับอ่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ซะก่อนนะครับจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจเสียงตะหน่อยครับผมสวัสดีครับ